สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บพบกับรายการ LCDTVTHAILAND On Air อยู่กับผมนายโรมันครับ
ออนแอร์ ผมชานมครับ
คุณชานม ผมมีคำถามนิดนึง
อืม
ผมเห็นคุณเป็นกูรูนะครับ เรื่องภาพและเสียงรีวิวอะไรมานักต่อนักนะครับ
ครับ
คุณนี่ชอบดูหนังมากขนาดไหนครับผม
โอ้อย่างน้อยกลับบ้านไปต้องดูหนึ่งเรื่องนะฮะ
หนึ่งเรื่องอย่างต่ำนะครับ
ครับ
แล้วประเภทหนังที่คุณชอบดูอะ
ดูบ่อยๆก็แอคชั่น
แอคชั่นอ๋อ
อ่า
สู้รบกันประมาณนั้น
อ่าครับ
นะครับนะซึ่งประจวบเหมาะกับหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เพราะนั่นก็คือนะครับ ตอนนี้นะครับ LG Smart TV เนี่ยได้มีแอปพลิเคชันในการดูหนังฮิตนะครับ ซีรีส์ดังใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า Prime Time นะครับ
อืม
ก็สามารถดูหนังนะครับ จะเรียกว่าแบบไร้ขีดจำกัดเลยนะครับ มีทั้งแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีหนังฮิตติดลมบนด้วยนะครับ
อืม
ที่สำคัญนะครับ คุณชานมมันเป็นหนังเกรด A นะ
อ่าครับ
เกรด A คืออะไรรู้ไหม
ก็หนังใหม่ล่าสุด
นะครับ หนังดังๆ ชนโรงทั้งหลายแหล่นี่แหละนะครับ
ครับ
ก็ผมยกตัวอย่างผมเชื่อว่าคุณจะเห็นภาพ Fast and the Furious
อ่า
โดมินิก โทเรโตรู้จักไหม
ครับเป็นกระแสเลยนะฮะที่ผ่านมา
ใช่ 6 ภาคครบเลยนะ
ครับ อืม
ภาค 7 ยังอยู่ในโรงนะ ยังมาไม่ได้นะครับ อย่าง Transformer นะครับ ภาคล่าสุด Age of Extinction ก็มีนะครับ
อืมครับ
หรือการ์ตูนอย่างเรื่อง Big Hero 6 เรื่องนี้ก็ออสการ์เลยก็ว่าได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็รวมถึงซีรีส์ดังๆนะครับ มากมายนะครับ อย่างเรื่อง Grey Anatomy นะครับ หรือแม้กระทั่งอย่าง Marvel's Agent of Shield นะครับต้องเคยดูกันบ้างนะครับ
อืม
ในวันนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรตินะครับจากผู้บริหารหนุ่มไฟแรงทั้งสองท่านนะครับ จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ ท่านแรกนะครับ คุณนิพนธ์นะครับ วงแสงอรุณศรีนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท LG Electronics ประเทศไทยจำกัดครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ และท่านที่สองนะครับ คุณกสิดิต กลศาสตร์เสนี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Prime Time Entertainment จำกัด และบริษัท Prime Time Solution จำกัดครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ก็ถือว่าขอต้อนรับทั้งคู่นะครับเข้าสู่รายการ
อืม
On Air ของพวกเรานะครับ
ครับ
ขอเริ่มคำถามแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็คือทั้งบริษัท LG นะครับ แล้วก็บริษัท Prime Time นะครับ ก็ได้มีการร่วมมือกันนะครับ ก็เลยอยากจะทราบว่าเป้าหมายในการร่วมมือกันครั้งนี้คืออะไรครับ ขอเริ่มจากคุณกสิดิตก่อนเลยแล้วกัน
ครับ เป้าหมายแรกคือการให้ผู้บริโภคได้รับชมสิ่งที่ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในโลกของคอนเทนต์ฮอลลีวูดซีรีส์ต่างๆนะครับบน
ครับ
device ที่ดีที่สุด
ครับ
องค์ประกอบในเรื่องของภาพและเสียงต้องมาพร้อมกันในราคาย่อมเยา
ครับ แล้วคุณนิพนธ์นะครับผม
ครับก็สำหรับ LG นะครับซึ่งเรามีสโลแกนอยู่ที่ว่า Innovation for a Better Life หรือนวัตกรรมเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงมุ่งเน้นในการพัฒนานวัตกรรมที่ยกระดับชีวิตของผู้บริโภค ซึ่งการพัฒนานวัตกรรมเนี่ยมันไม่เพียงแค่สินค้าเท่านั้น แต่รวมถึงคอนเทนต์คุณภาพต่างๆด้วย ซึ่งคอนเทนต์ Prime Time นี้ก็สามารถตอบโจทย์ ของผู้บริโภคได้อย่างดีทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพของหนัง ความคมชัดของหนัง หรือความหลากหลายของหนัง แล้วก็เรื่องของเสียงคุณภาพเสียงด้วย
ครับ
และนอกจากนั้นคอนเทนต์ Prime Time ยังถูกลิขสิทธิ์ด้วยครับ
จะเรียกว่ามีทีวีดีก็ต้องมีหนังดีคู่กันทำ
อืม
ครับ
ให้การรับชมทีวีนั้นดีที่สุดนะครับอ่ะคุณชานนท์บ้างดีกว่ามีคำถามอะไรถามต่อไหมครับ
ผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า Prime Time คืออะไรฮะอยากจะให้คุณกสิดิตช่วย ให้ข้อมูลตรงนี้นิดนึงครับว่า Prime Time ให้บริการอะไรอย่างไรครับ
ครับได้ครับPrime Time เป็น Service ประเภท Video on Demand
อืมครับ
นะครับอย่างที่ชื่อมันก็บอกแล้วว่าเป็นบริการที่ on demand
อ่าครับ
งั้นไม่สามารถดูเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
นะครับ Philosophy ของ Prime Time คือสามารถดูบนที่ไหนก็ได้ บนอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ
อืม ครับ
แน่นอนอุปกรณ์ Smart TV เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเรากำลังเล่นอยู่บนคอนเทนต์ที่ในโลกของคอนเทนต์คือเป็น
อืม
long form content เป็นคอนเทนต์ที่มีระยะเวลาดูค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
นะครับ อย่างหนังอย่างซีรีส์ก็หนัง 2 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ Prime Time represent คือ represent lifestyle ของคนใหม่
อืม
คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะคนกรุงนะครับหรือคนที่อาจจะค่อนข้างอยู่นอกบ้านเยอะนะครับเช้ามาอาจจะอยากดูซีรีส์ก่อนไปทำงานนะครับ
ครับ อืม อืม
อยู่ออฟฟิศอาจจะแอบดูที่บ้านออฟฟิศบ้างนะครับ
อืม
กลับไปตอนเย็นยุ่งเลี้ยงลูกนู่นนี่นั่นกินข้าวกับเพื่อน อาจจะเริ่มดูหนังตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
ครับ
นะครับงั้นก็คือ Prime Time represent คำว่า Prime Time anytime ให้กับทุกคน
อืม ครับ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วโดยจุดเด่นของ Prime Time เนี่ยแตกต่างกับจากการรับชมภาพยนตร์ออนไลน์ทั่วไปยังไงฮะ
ครับ ข้อแรกเลยนะครับ จริงๆ หนังของ Prime Time เป็นหนังลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลยจาก
อ่าครับ
6 ค่ายยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Walt Disney Warner Brothers Paramount Universal Fox
อืม อืมค่ายดังๆ
นะครับ แล้วก็ยังอีกหลาย
ครับ
ๆ ค่ายนะครับ
ครับ
จุดเด่นหลักๆจะเป็นองค์ประกอบ 2 อันด้วยกันอย่างแรกคือคอนเทนต์ที่ดีนะครับ
อืม
หนังเมื่อกี้ที่คุณวันบอกว่าเป็นหนังดังซีรีส์เด่นนะครับ ยกตัวอย่างหนังที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในบริการของ Prime Time เนี่ยวันที่ 3 มิถุนายนเนี่ย
ครับ
Fifty Shades of Grey
โอ
อืม้
เรื่องนี้ไปดูที่โรงมาแล้วแต่อยากดูอีก
นะครับ ก็ ใครชอบ Soft Erotic ก็อีกไม่นานนี้ก็ได้
เออ
ครับ
พบกัน
บางคนบอกเรื่องเนี้ยไม่ใช่แค่ like นะ love เลยแหละเออนะฮะ
<laughs> นะ ครับ
Fifty Shades of Grey นะครับ
ครับแล้วก็ภายในพฤษภาเนี่ยเราก็จะเป็น service บริการ on demand เจ้าแรกๆในโลกเหมือนกันพร้อมกับ
ครับ
iTunes หรือกับที่อื่นที่ให้บริการ Star Wars
อ๋อ Star Wars
ที่เป็น Digital Service
โอ้โห
ครับ
เป็นครั้งแรกนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นแค่พอสังเกตนะครับในส่วน
อืม
ครับ
ของซีรีส์เองเนี่ยเราก็ตอบโจทย์คนที่ต้องการดูซีรีส์แบบเต็มอรรถรส ซับไตเติลถูกต้องนะครับเราให้ความสำคัญของเรื่องซับไตเติลเยอะมากเพราะว่าเราทำซับไตเติลร่วมกับ
ครับ ครับ
คนที่ทำซับไตเติลในโรงเลยด้วยซ้ำนะครับงั้นวันนี้ถ้าดูบน
ครับ
Prime Time ไม่ต้องกังวลว่าจะได้ซับนรกเสียงไม่ตรงกับภาพ
ครับ
อืม
อะไรต่างๆ
ซับนรกนี่เรามีประสบการณ์กันแทบทุกคนนะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นยังไงครับ
ครับ
เขาเอาลง Google Translate แล้วก็มาแปะๆให้เราดูกันนะครับถ้าดูผ่าน Prime Time นี่ไม่มีนี่ซับเหมือนในโรงภาพยนตร์เลย
ครับ
นะครับ
อ่ะคำถามถัดมาขอสอบถามคุณนิพนธ์นะครับว่าจริงๆแล้วตัวแพลตฟอร์มของ LG Smart TV เนี่ยมีส่วนเอื้อต่อการรับชม Prime Time ยังไงบ้างครับ
ครับ
อืม
ก็ตัวแพลตฟอร์มของ LG Smart TV เรียกว่าแพลตฟอร์ม WebOS 2.0 นะครับก็เป็นแพลตฟอร์ม
ครับ
Smart TV ที่ใช้งานได้ง่ายที่สุด แล้วก็สะดวกที่สุด
ครับ
แล้วก็รวดเร็วที่สุดด้วย
ครับ
ซึ่งตัวที่แพลตฟอร์มนี้การร่วมกับ Prime Time ก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถรับชมคอนเทนต์ของ Prime Time ได้ง่ายยิ่งขึ้น และรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
อืม
ซึ่งนอกจากตัว Smart Content ของ WebOS แล้วเนี่ยทาง LG ก็ยังมีข้อดีอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็มีการออกเปิดตัวทีวีรุ่นใหม่ เรียกว่าตัว
ครับ
LG Super UHD TV
อืมครับ
Super UHD โอ้โหเหนือกว่า
ครับ
UHD
ใช่ครับก็ตัวนี้เนี่ยจะมีเทคโนโลยีเรียกว่า
ครับ
Color Prime
ครับ
ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีที่ปรับปรุงพัฒนาตัว Color Filter ทำให้แสดงสีสันได้สมจริงมากยิ่งขึ้น
อืม
ครับ ก็ต้องเรียกว่าถ้าเกิดสีแดงก็เป็นแดงทับทิมสีเขียวก็เป็นเขียวมรกต
ครับ
แล้วก็สีฟ้าเนี่ยก็เป็นฟ้าน้ำทะเลเลยทีเดียว
อื
ครับ
ม
นอกจากเรื่องภาพแล้วเนี่ย เรื่องเสียงก็สำคัญ
ครับ
ซึ่งเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องเสียง โดยเรื่องเสียงของรุ่น Super UHD เนี่ยเป็นการปรับแต่งโดย Harman Kardon
โอ้ Harman Kardon
ครับ
นี่เทพวงการเครื่องเสียงเลยเนี่ย Harman Kardon ครับผม
ครับ แล้วก็ยังมีระบบตัว Auditorium Stand หรือว่า Stand ที่ทำให้เสียงกระจายไปด้านหน้าได้ดียิ่งขึ้น
ครับ ครับ
รวมถึงระบบ 3D Surrounding ก็คือเรื่องเสียงเนี่ย360 องศา
ครับ
ครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับอรรถรสในการรับชมหนังได้อย่างเต็มอรรถรสครับ
จะเรียกว่าคอนเทนต์ดีหนังดีนะครับทีวีเนี่ยก็ต้องมีคุณภาพที่ดีเพื่อจะถ่ายทอดนะครับหนังเนี่ยและเรื่องราวต่างๆให้คนเนี่ยได้รับชมกัน
อืมครับ
อย่างเต็มที่นะครับ
ครับ แล้วสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ใช้ LG Smart TV ปีนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับ
ครับ ก็สำหรับเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ทาง LG กับ Prime Time เราได้ร่วมมือกันจัดแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ ก็คือซื้อสำหรับผู้ที่มี LG Smart TV ปัจจุบัน และผู้ที่ซื้อ LG Smart TV รุ่นใหม่ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ดูหนังแบบบุฟเฟ่รวมถึงดูซีรีส์แบบบุฟเฟ่พร้อมกับดูหนังใหม่ได้ถึง
อืม
2 เรื่องนะครับ
อืม
สำหรับเดือน 5 และเดือน 6 นี้เท่านั้นนะครับ
โอ้โหนี่คือดูฟรีด้วย
ครับผม
อืม
โอ้โหเอาละได้เปรียบมากเลยซื้อทีวีมีหนังให้ดูฟรี
อืม
นะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับและมาสู่คำถามสุดท้ายนะครับขออนุญาตถามคุณกสิดิตนะครับว่าในอนาคตนี้นะครับทาง
ครับ
Prime Time เองจะมีแผนในการพัฒนาคอนเทนต์นะครับให้เหนือยิ่งขึ้นไปอย่างไรบ้างครับ
ครับอย่างแรกเลยครับคือเราคงจะ ให้บริการที่เต็มอรรถรสมากขึ้นนะครับทีวีสมัยนี้โดยเฉพาะของ
ครับ
LG เนี่ยส่วนใหญ่เป็นทีวี UHD หมด
ครับ
นะครับงั้นอย่างแรกเลยที่เรากำลังจะเริ่มออกมาก็คือคอนเทนต์ที่เป็น
อืม
Ultra HD
โอ
อืม
นะครับโดยที่เราได้เลือกซีรีส์ดังเรื่องหนึ่งที่ได้รับรางวัลเอมมี่มาไม่นานนี้เองนะครับมาเป็น
้ ครับ
service ที่อยู่ใน LG Smart TV
โอ้โห
นะครับเป็น Ultra HD นะครับ
ครับ
คอนเทนต์ 4K เลยนะ Ultra HD ไม่ต้องไปรอแผ่น
อืม
Blu-ray 4K หรือว่าเครื่องเล่น Blu-ray ละ
นี่ดูกันก่อนเลย
ไม่ง้อเราดูผ่าน Prime Time นี่แหละนะครับ
ครับ
ครับส่วนที่ 2 ก็คือเรามอง Prime Time เป็นแพลตฟอร์มในการเปิดโอกาสให้กับคนที่ทำหนังอาจจะเป็นหนังอินดี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
ให้สามารถเป็นช่องทางจัดจำหน่ายอีกทางหนึ่งนะครับเพราะวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าการที่จะโปรโมทหนังเข้าโรงหนึ่งเรื่องเนี่ยใช้เงินมหาศาลนะครับแล้วก็อาจจะมาติดด้วย
ครับ อืม ครับ
window ต่างๆของทางโรงหนัง ซึ่งอาจจะแบบได้อยู่แค่1อาทิตย์เท่านั้น
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ค่อยคุ้มทุน
อื ม
นะครับ
ครับก็เรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้กับผู้ทำหนังนะครับมีช่องทางในการเผยแพร่คอนเทนต์ตัวเองมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับก็ผมสรุปตามนี้เลยแล้วกันนะครับว่า Prime Time เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันใหม่นะครับในการรับชมทั้งหนังและซีรีส์นะครับวงเล็บว่าเกรด A นะครับ บน LG Smart TV นะครับแล้วก็พิเศษมากว่าผู้ใช้งาน LG Smart TV นะครับตอนนี้มีดูฟรี 1 เดือนนะ นะครับรีบไปลงทะเบียนนะครับโหลดแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับใช้เจ้า Magic Remote Control นี่แหละครับ Control ไปกดดาวน์โหลดจาก LG Store นะครับมาติดตั้งแล้วก็ลงทะเบียนรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรา4คนนะครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ LG
Prime Time.
โย